มากินปลาสามรสราดพริกกันนะคะ วันนี้ป้าน้องอยากกิน ก็เลยทำ มันไม่มีผักชีก็ไปเก็บผักชีใบเลื่อยมาใส่ก็ได้ค่ะ มันจะได้มีสีเขียว ผักชีมันจะปลูกยาก ผักชีใบเลื่อยบ้านป้าน้องเยอะมากนะคะ มากินปลาสามรสกันนะคะ หรือปลาทับทิมก็ได้นะคะ ทอด แล้วก็มีกระเทียม พริกจินดาสักห้าเม็ด ใช้พริกใหญ่ มันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แล้วจะช่วยให้สีแดง มีรากผักชีก็ใส่รากผักชีน้ำปลา เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วมีมะขามเปียก ตอนนี้ก็มี มีต้นหอมหรือมีผักชีก็ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงพริกเหลือง เราไม่มีผัก ผักใบผักชีนะคะ เราก็ใช้ผักชีใบเลื่อยแทนค่ะ ปลูกรากผักชีนะคะ เขาจะละเอียดยาก แล้วก็เอากระเทียมลงตำหยาบๆค่ะ แล้วเอาพริกแดงใส่ค่ะ แดงตำหยาบๆนะคะ เอาพริกขี้หนูลงใส่บุบๆค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ดมากกินไม่ได้นะคะ หยาบนะคะ ที่ทอดปลาคากระทะไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาพริกลงผัดนะคะ พริกที่นะคะ ผัด ผัดเอ้พริกกระเทียมที่ตำไว้เนี่ย รากผักชีเนี่ยให้หอมนะคะ เคล็ดลับจะอร่อยไม่อร่อยที่ผัดน้ำพริกหอมเนี่ยแหละค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณ เออ สองช้อนชานะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชิมนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป หอยประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วชิมนะคะ ค่ะ รสเขาจะออก เปรี้ยวนิดนึง เค็มแล้วก็หวานค่ะ ปลาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตัก เนี่ยราด ก็เดี๋ยวค่อยตักใส่จานราดอีกทีนะคะ เพื่อให้น้ำเขาเนี่ยเข้าไปในปลา นะคะ ปลาราด ราดพริกสามรสก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ปลานิลก็ได้ปลา อันนี้ใช้ปลาทับทิมค่ะ ทอดพอสุกนะคะ สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ